ความคืบหน้าล่าสุด ทีมข่าวสังเกตว่ามีชายสวมแว่นดำใส่เสื้อสีเหลือง ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านลุงพล จึงเข้าไปพูดคุยด้วย พบว่าคือนายธนกฤษหลาโพ สามีผู้ใหญ่บ้านขวาสูง ที่เคยออกตัวว่าจะเป็นพยานให้กับลุงพลก่อนหน้านี้บอกว่า ตนตั้งใจเดินทางมาหาลุงพล เพื่อเจอกับทนายตั้มเพราะทุกครั้งที่มีทนายเข้ามาช่วยเหลือลุงพลเช่น ทนายรัชพล ทนายโนบิ ตนก็จะถูกชักชวนให้มาเจอ มาคุยในฐานะพยานด้วยกันทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากลุงพล ซึ่งไม่รู้ว่าลืมหรือไม่ได้สนใจตัวเองแล้ว ที่สำคัญตนนั้นตั้งใจมาเพื่อจะรอขึ้นเขาไปดูด้านบนภูเหล็กไฟพร้อมๆกับพี่ๆสื่อมวลชน แม้ว่าจะเคยขึ้นมาหลายครั้ง ซึ่งวันนี้อยากขึ้นไปพร้อมกับลุงพลและทนายความแต่รู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่เปลี่ยนแผนไม่ขึ้นวันนี้ ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเมื่อวานมีการแอบขึ้นเขาไปก่อนหน้าแล้ว คุณธนกฤษตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มคนที่แอบขึ้นเขามีลักษณะขึ้นไปสำรวจและดูเรื่องเส้นทาง ทั้งเส้นทางสั้นที่สุดและนานที่สุด ตอนขึ้นไปบนภูเหล็กไฟใช้เส้นทางปกติทางตรงจากสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่ แต่ตอนลงมาผ่านห้วยบุง ตัดลงที่กอไผ่จุดที่พ่อแบมเห็นชายปริศนา จึงมองว่าเรื่องนี้ผิดปกติและแปลก ไม่รู้ว่ามีนัยสำคัญอะไร ซึ่งตนนั้นเฝ้าติดตามข่าวและความเคลื่อนไหวของลุงพลมาตลอด ยอมรับว่าระยะหลังนั้นลุงพลเปลี่ยนและแปลกไป ประกอบกับแสดงอาการเครียดออกมาเป็นระยะระยะ และในใจเชื่อว่าลุงพลพูดอะไรไม่หมด ดังนั้นถ้าวันนี้ลุงพลมีอะไรปิดบังหรือพูดอะไรไม่หมด ตนก็พร้อมจะเดินจากไป ไม่ยืนเคียงข้างอีก ถ้าลุงพลพูดความจริง ตนก็พร้อมยืนเคียงข้าง ถ้าลุงปกปิด ตนพร้อมจะหายไป ในวันนี้แม้ว่าทนายตั้มจะเข้ามาที่บ้านกกอก ตนมองว่าลุงพลก็มีความกังวล ทั้งเรื่องของการแสดงออก การโกนหนวดแปลกๆ พูดคุยตะโกนโวยวาย แม้แต่ตอนที่ตนเข้าไปทักทายก็ยังดูไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปเยอะ ถามคำตอบคำ ตนจึงแยกออก มานั่งอยู่เฉยๆ ไม่เข้าไปยุ่ง หรือขอติดตามไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร อย่างไรก็ตาม ตนในฐานะผู้ใหญ่ คนอยู่กับป่าเขา เคยขึ้นภูเหล็กไฟไปเก็บผักหวานบ่อยๆ ดังนั้นยืนยันอีกครั้งว่าน้องชมพู่ขึ้นไปตายเองไม่ได้ ดังสโลแกนประจำตัวที่ว่า Impossible สวัสดีครับ คลิปนี้เราขอนำเสนอบทความของพี่โซดาน้ำ ในบทความที่ชื่อว่า เนื้อแท้ภายใต้หน้ากาก ที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ในตอนที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มีข้อความดังนี้ครับ และแล้วช่วงเวลาการแก้แค้นก็มาถึง เมื่อรุ่นน้องคนนั้นเกิดนึกอยากจะปั้นมังกรขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ตามความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวของเขาเอง และเพื่อจะได้เอาไว้ประดับตกแต่งบริเวณพื้นที่ของสวนหย่อม โดยที่รุ่นน้องคนนี้อาจจะลืมนึกอะไร บางเรื่องที่ว่าได้ทำสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบริเวณเขตพื้นที่ของโรงเรียน ฝ่ายครูน้อยใหญ่ที่เดินผ่านไปมาบริเวณนั้น ต่างก็พูดชมเชย ไม่ขาดปากว่าสวยงามดี ไม่เห็นมีใครสักคนจะออกปากทักท้วงแต่อย่างใด แม้แต่เพื่อนของผมที่ผูกจิตอาฆาตเจ้ารุ่นน้องคนนี้ ก็ไม่ได้ปริปากพูดถึงเรื่องดังกล่าว จนกระทั่งรุ่นน้องคนนั้นได้ลงมือปั้นรูปมังกรจนเกือบจะแล้วเสร็จ แล้วจู่ๆเจ้าเพื่อนของผมก็ได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องครูใหญ่ว่ารุ่นน้องได้อุตริ ทำเรื่องเช่นนี้ภายในพื้นที่โรงเรียนซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎบางข้อที่ทางโรงเรียนได้ตั้งขึ้น โดยที่มีเพื่อนๆที่เป็น FC และสมาชิกชมรมของเขาจำนวนหนึ่งได้รับมุก ชูมือสนับสนุนข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างเต็มที่ ถึงตรงนี้ก็เลยทำให้คุณครูพลันฉุกคิดขึ้นว่า มันมีกฎข้อนี้บรรจุอยู่ในข้อบังคับของโรงเรียนจริงๆเสียด้วย เมื่อเรื่องราวได้เลยเถิดมาถึง ขั้นนี้แล้ว แม้ว่าทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่จะรู้สึกเสียดาย เพราะเป็นรูปปั้นที่สุดแสนจะวิจิตรงดงามตระการตา ที่ถูกปั้นขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและบริสุทธิ์ใจของรุ่นน้องคนนั้น ซึ่งต่อให้ใครก็ตามที่ผ่านมาเห็น ก็ล้วนแล้วแต่จะเกิดความสบายตาสบายใจ นอกเสียจากกลุ่มนักเรียนที่จิตใจมืดบอดจำนวนหนึ่ง และที่สำคัญที่สุด ก็คือเขาได้ตั้งใจจะส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติของโรงเรียนแห่งนี้ แต่ก็ถูกขัดขวางจากรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกัน ที่ได้สวมหน้ากากนักบุญที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา แต่จิตใจกลับครุ่นคิดไปด้วย ความอาฆาตพยาบาทอย่างแรงกล้า แล้วในที่สุดเพื่อนผมคนนี้ก็ได้กระชากหน้ากากที่ตัวเองได้สวมใส่อยู่ จนเผยให้ เห็นใบหน้าของปีศาจด้วยมือของเขาเอง ส่งผลให้ทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ได้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งกันแล้วว่า ที่ผ่านมาพวกเขาได้มองเพื่อนผมคนนี้เพียงเปลือกนอก ทว่าสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ภายในใจลึกๆของเขานั้นกลับถูกเคลือบฉาบไปด้วย ความโหดเหี้ยมอำมหิต อันเกิดขึ้นจากภาวะทางจิตที่บิดเบี้ยวของเขานั่นเอง แต่ในเมื่อกฎก็ต้องเป็นกฎ หลังจากนี้ถ้าทางโรงเรียนจะมีมาตรการอย่างไรกับรุ่นน้องคนนั้น มันก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องคอยจับตามองกันต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะมีหนทางแก้ไขได้ไม่ยาก คือให้รุ่นน้องคนนั้นดำเนินการต่อไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ และทำการส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติที่เชิดหน้าชูตาของโรงเรียน โดยมอบหมายให้นักการภารโรงเป็นผู้ดูแลรักษากันต่อไป หรือเลือกที่จะตัดสินใจในอีกหนทางหนึ่ง นั่นก็คือตัดสินลงโทษผู้ที่สร้างสรรค์ ผลงานที่งดงามชิ้นนี้ขึ้นมา ตามความต้องการที่สุดแสนจะวิปริตของเพื่อน ผมคนนี้ หลังจากนี้ก็คงจะต้องจับตาดูกันอย่างใจจดใจจ่อว่าครูใหญ่จะยอมถูกประณามจากผู้คนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ โดยทำตามความประสงค์ของนักเรียนผู้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต หรือจะยอมผ่อนปรนให้กับเจตนาที่ดีงามของนักเรียนรุ่นน้องคนนั้น สำหรับผมและนักเรียนคนอื่นๆก็คงไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของครูใหญ่ เพียงแต่อยากจะฝากคำพูดสักคำประโยคหนึ่ง ให้ท่านได้ตรึกตรองและฉุกคิดสักนิดว่า ท่านจะนำกฎมาใช้ควบคู่กับหลักจริยธรรมได้หรือไม่ ถ้าท่านยืนกรานว่าไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ ก็ขอให้ท่านพิจารณายกเลิกการเรียนการสอนวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของ หลักจริยธรรม ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเสียเลย โซดาน้ำ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ต้องขอบคุณสำหรับบทความดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านและแฟนคลับลุงพล วันนี้เราขอนำเสนอบทความจากพี่โซดาน้ำที่ได้โพสต์บทความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ก่อนที่จะคิดคบหากับใครสักคนหนึ่ง ผมเคยนึกตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยๆ ว่า ผมจะทราบได้อย่างไรว่าภายใต้หน้ากากที่เขาผู้นั้นได้สวมใส่อยู่ จะดูสวยงามเหมือนกับที่ผมกำลังมองเห็นอยู่นี่หรือไม่ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้รับคำตอบ โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปหาคำตอบจากที่ไหน เพียงแค่ปล่อยให้กาลเวลาดำเนินไปตามธรรมชาติของมันสักระยะหนึ่ง เขาผู้นั้นก็จะค่อยๆเอามือแง้มหน้ากากที่สวมใส่อยู่ออกมาทีละนิด จนกระทั่งเปิดเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาในที่สุด เช่นเดียวกับเพื่อนสมัยเรียนของผมคนหนึ่งที่ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้ามีตาในโรงเรียนคนหนึ่งเลยทีเดียวและนับว่าเป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีงามในด้านของการเป็นจิตอาสาโดยที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งชมรมที่ตั้งชื่อเสียยาวเหยียดว่าชมรมเพื่อการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่โดนเพื่อนๆรังแก ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจกับชื่อเต็มๆของชมรมนี้เท่าใดนัก เอาเป็นว่าเป็นชมรมที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนก็แล้วกัน จากบทเรียนที่ผมเคยมอง คนผิดพลาดครั้งอดีต ทำให้ผมยังไม่ปักใจเชื่อกับภาพลักษณ์ของเพื่อนผู้นี้เท่าใดนัก แต่ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมองเพื่อนผู้นี้ในแง่ลบ เนื่องจากว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ผมหรือใครๆต้องเดือดร้อนซึ่งหากจะว่าไปตามจริงแล้วเจตนาของเขาก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเสียด้วยซ้ำที่มีการตั้งชมรมที่คิดจะให้ความช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรจะได้รับการอนุโมทนาสาธุเสียมากกว่า จนกระทั่งกาลเวลาได้ล่วงเลยมาสักระยะหนึ่งผมก็เริ่มมองความผิดปกติทางด้านจิตใจของ เพื่อนผู้นี้เพราะมันส่อให้เห็นถึงความอาฆาตพยาบาทที่รุนแรงมากซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผู้คนปกติ ธรรมดาจะลอกเลียนแบบกันได้ง่ายๆจากการที่เขาเคยกล่าวหาเพื่อนรุ่นน้อง ในโรงเรียนคนหนึ่งว่าเป็นผู้ที่ลงมือฆ่าลูกแมวของญาติตัวเอง โดยการที่เขาได้ป่าวประกาศให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้รู้ทั่วกัน เขาก็เลยถูกรุ่นน้องคนนั้นนำเรื่องนี้ไปฟ้องกับครูใหญ่ซึ่งก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบและดำเนินการกันอยู่ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมาเขาก็ผูกใจอาฆาตพยาบาทรุ่นน้องคนนั้นมาด้วยตลอด